เพราะฉะนั้นกลับมาดูในบ้านเราเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้แพ็กเกจของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี รวมไปถึงว่าตกลงจะมีการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลหรือไม่เรื่องนี้ก็น่าจับตามองนะครับ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเอาบอกว่ายังไม่ยืนยันนะฮะว่าจะมีแพ็กเกจมาตรการลดค่าครองชีพด้านพลังงานเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าต้องรอให้กรมสรรพากรเอากรมสรรพสามิตเนี่ยนะฮะอนุมัติตัวเลขที่นิ่งๆออกมาก่อนนะครับทีนี้หลักการของแพ็กเกจที่เป็นกระแสข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็จะใช้ส่วนผสมของแนวทางการพิจารณาร่วมกันครับทั้งอัตราภาษีสรรพสามิตและกองทุนน้ำมันรวมถึงการขยายระยะเวลาของการปรับลดส่วนผสมน้ำมันไบโอดีเซลจาก บี เจ็ด เหลือ บี ห้า เกรดเดียวซึ่งจากเดิมจะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคมออกไปอีกเพราะว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้ผันผวนสูงทีเดียวครับ เรื่องที่หลายคนจับตามองก็คือแพ็กเกจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นะครับเพื่อที่ต้องการกระตุ้นรถไฟฟ้า อี วี ในประเทศไทยก็ต้องรอเหมือนกันนะฮะว่าพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาไหมแต่ยืนยันได้ว่าผ่านการพิจารณาในระดับกระทรวงแล้วก็ส่งไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแพ็กเกจกระตุ้นยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะฮะเท่าที่มีการเปิดเผยออกมาบอกว่าจะมีระยะเวลาโครงการนาน สี่ ปีคือตั้งแต่ปี หกห้า ถึงปี หกแปด สำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกว่า บี อี วี ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทเป้าหมายเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับทีนี้ในแง่ของคนซื้อรถนั่นคือฝั่งของคนที่ผลิตรถยนต์แง่ของคนซื้อรถเนี่ยก็จะมีมาตรการจูงใจให้ซื้อรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปและส่วนลดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทั้งรถยนต์นั่งและกระบะตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปนะครับแต่ทุกชนิดส่วนลดนั้นจะไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็นการสนับสนุนทางตรงผ่านค่ารถยนต์รวมงบประมาณที่ใช้ก็ประมาณถึง สี่หมื่น ล้านบาทครับรวมถึงการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์คาดว่าจะไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ และจะมีการลดอากรขาเข้าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ